ไปค่ะ วันนี้จะพาไปดูวิธีการซื้อผลไม้ที่ไต้หวันนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นซุ้มแบบนี้ก็เข้าไปต่อคิวได้เลยนะคะ โดยผลไม้เขาก็จะมีหลากหลายเหมือนบ้านเราเลยค่ะ เขาก็จะหั่นผลไม้แต่ละชนิดไว้ในภาชนะนะคะ แยกกัน แต่เวลาสั่งอะค่ะ เราสามารถสั่งรวมได้หมดเลยนะคะ วันนี้เราก็สั่งขนาดกล่อง หกสิบห้า บาทนะคะ บาทไทยกับบาทไต้หวันราคาใกล้เคียงกันค่ะ เราขอพูดเป็นบาทไทยแล้วกันนะคะ แล้วเราก็เลือกผลไม้ สี่ ชนิดนะคะ มีเมลอน แตงโมเหลือง แตงโมแดง แล้วก็แก้วมังกรนะคะ แต่ว่าคนขายเขาจะบอกว่าเมลอนเนี่ยจำกัดแค่ สาม ชิ้นนะคะ ซึ่งเราก็โอเคนะคะ ส่วนที่เหลือเขาก็จะเติมแตงโมเหลือง แตงโมแดง แล้วก็แก้วมังกรให้ครบ เต็มกล่องจนแบบแม็กจะไม่ลงเลย เท่าที่ดูเนี่ยเขาไม่ได้ใช้วิธีการชั่งน้ำหนักนะคะ เขาใช้วิธีการยัดใส่กล่องให้มันเต็มแล้วเขาก็แม็ก แล้วก็จบในราคานั้นเลย เรื่องความอร่อยนี่ก็คือหวานฉ่ำเหมือนผลไม้ไทยเลยนะคะ ส่วนราคาเนี่ยเราว่าถ้าเกิดได้ตามปริมาณที่ซื้อที่ไต้หวันแล้วกลับไปซื้อที่ไทยราคาประมาณนี้เราก็ว่าราคาใกล้กันนะคะเราว่าค่าครองชีพของไทยกับไต้หวันนี่คือใกล้เคียงกันมากเลย แล้ววันนี้เราก็จ่ายด้วยแบงค์พันนะคะ เป็นแบงค์ที่เพิ่งไปแลกมานะคะ แบงค์ใหญ่มาก แต่เขาก็รับนะคะ แล้วก็ทอนให้ เก้าร้อย กว่าบาท